คือเรื่องนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าผมมาเล่นเกมจนเจอเจ้าตัวนี้ฮะ เจ้า Bassie 14% ผมมีหลักฐานในการอัดคลิปของแท้แล้วครับทุกคน แต่ประเด็นคือไฟล์ของคลิปนั้นอะเสียหายหมดเลยครับ ก็เลยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าทำไมพี่ไม่เจอในบอร์ดก็ ซึ่งครั้งที่แล้วผมปล่อยตั้งแต่กลางคืนเพราะว่าเนื่องจากไฟล์วิดีโอมีปัญหาแต่ตอนเช้าจนถึงตอนบ่ายนะครับ ผมกำลังหาเว็บไซต์ ที่กำลังจะซ่อมวิดีโอแต่ต้องเสียตังค์ฮะมีลายน้ำปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอฮะ ผมก็เลย re-up ลงใหม่เลยทุกคน ซึ่ง หากมีข้อสงสัยใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ทุกคน เอาละไปเริ่มคลิปกันเลย
ความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว
หลายครั้งที่ผมตายเพราะว่าผมจะหาไปหาชั้น 20 แต่ดันยังไม่สำเร็จสักที บ้างก็ว่าจะเจอแต่ตัวละครอะไรก็ตามและชอบมาดักทางเรา
เอ้ย เอ้ย ไม่แต่จะถึงชั้น20นาทีเนี่ย ดูดิ ทีมเรามีแค่2คน แล้วเราจะรอดได้ไง โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะฮะ คลิปนี้ผมนำPaulJ Channel เดือนนี้เรื่องชื่อว่า Roblox ใน map ของ Dandy's World Easter Event EP ที่3เหมือนเดิมนะฮะทำไมผมต้องเล่น Easter Event เนื่องจากว่า Event นี้มันเป็นหมวด Limited Time นะทุกคน วันนี้เหมือนเดิมครับผมน้องผมก็ได้เจ้าตัวละครโกโก้เรียบร้อยนะทุกคน เขาบอกว่า skill นี้จะมี item หนึ่งที่น่าสนใจมากและเอาตัวรอดสำหรับพวก1 speed แค่1ดาวถึง2ดาวทุกคน skill งั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน
พอเวลาเราเข้า เราเห็นเจ้าตัว Bassie อ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะมันเขาได้แล้วนะเจ้า Bassie อ่ะ
เห็นแล้ว เจ้าบอลบอลฮะ ตัวนี้เขาจะวางบอลบอล candy ไว้บนพื้นและได้ speed extraction speed 50 และ movement speed 25เฮ้ย อันนี้ดีว่ะ อันนี้ดีว่ะแบบตัวละครนี้ดีฮะเหมาะสำหรับ supporter ฮะ โอเค ก่อนจะไปเริ่มคลิปฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะทุกคนเอาละไปเริ่มกันเลย
แรกไปเลย
ใช่ โอเค เราเริ่มมาที่ชั้น1ทุกคนลิฟต์ยังไม่เปิดเลยไปเริ่มไปตอนนี้ฮะ
Helikopter, helikopter.
ลิฟต์เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ โอ้ เจ้านี่ฮะ ดูเหมือนจะดีฮะ เดี๋ยวเอาไว้ เอกลักษณ์ประโยชน์ของมันคือ เอ้ย เจอเบน เปิดมาก็เจอเลย ข้างซ้ายตรงออกจากตอนออกจากลิฟต์อะ ใครจะเก็บอะ
ก่อน
โอเค thank you โอเค thank you
ก็ต่อไปก็เป็นโต
ตัวอะไร เจออะไรอีก
โอ้ยไฟ
อุ้ยไฟล์ว่ะ
เราได้
ก็ได้แหง่อยู่แล้วล่ะ โอ้โหยาตะ ยาตะ
ค่ะ อืม ตาลีน่าของเจ้าโกโก้ต่ำ
ใช่ต่ำมาก
ต่ำมากต่ำ
ที่พูดจริงมันต่ำจริง นี่ แต่ stamina น้อยมาก skill check นี่ไง skill check โอเคมันปัดหนีแล้วหนีไปละ
ไม่รอเลย
skill check เดี๋ยวก่อน research ของ
เสื้อซอกมันอยู่นี่ <laughs> รอเล่นรอ
โอ้โหเกมยาวจัง
มา
แอบลองแอบแอบแอบเอ้ยหนีไปละไม่ใครปั่น
คุณนั่นแหละคุณนั่นแหละ
เอา บอลบอลมา
บอล
ผมจะไม่คือใช่เห็นตัวนี้แล้วตัวละครนี้น่าจะเหมาะสำหรับ เหมาะที่จะเป็น พวก killer นะ กินไปปุ๊บได้หัวใจปั๊บ
ขอเชื่อแน่
มันจริงๆไม่มีหรอกพวก Event แบบนี้เอ้ยนี่ไฟเจอแล้วเจอแคปซูลสองแคปซูลแล้ว โอ้ย10 วิละเข้าแป๊บดูซิของขายอะไร โอ้โห ครบจริง นี่เจอ attraction 4โอ้แต่เจอนี่ด้วย อย่าเอ้ยโอ้โห speed โอ้โหไอ
เอาไหมพอ
อะไร
ของเต็มไหม
ของเต็มอยู่แต่เอาไปเถอะ
บอล
เลย ได้ เนี่ย speed แค่นั้นแหละเบิ้ลเบิ้ลไปหน่อย เบิ้ลแล้วกัน เบิ้ลแล้วกัน
Oh my god, bro.
บอกว่า
Hell no, man. What the fuck, man?
เดี๋ยวก่อนหนืดมันหนืดมันหนืดมาก
มาถึงก็เจอลูอี้เลย
โอ้โหเจอทิชากับลูอี้
ใช่ โอ๊ย เสียงไม่ ลูกคอ ระวังนะพอ
แป๊บหนึ่งแอบก่อนแอบก่อน
เด้งวิ่งไป
ไปชิป โอเคจำแล้วอยู่ทางซ้าย
Thank you.
เกือบไม่รอด
โอ้โหดักทางอีก โอเคผม speed ไปแล้ว เงี้ยว มันตามไม่ทันเดี๋ยวนะมัน เดี๋ยวนะมันทำ ได้ไงมันวิ่งไวได้ไง ดูซิมันขายอะไร โอ้
ไม่ได้ตอน
ได้ เดี๋ยวนะตรงนี้
เดินตามไป
โอ้
ตรงเครื่อง
ตรงนี้ไม่มีเครื่องโอ้โหยาตะอีกแล้ว ยาตะอีกแล้ว เฮ้ยไอ้บ้าน
I'm going to rape you!
ว้าย
แม่งย้อนสอนอีก แม่งย้อนกลับอีก
เอ้ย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 เอาไป
โอโอ
นั่นโอ้โห ดีนะที่ยังไม่ไปไหน ไปแล้วไป
ไว้นี่
โอ้ยไอใบนี่มันดักทาง
อย่าว่านะโอเคมันกลับไป
เครื่องยังอยู่นู่น
โอเคอยู่ดูแล้วเดี๋ยวพี่ขอดูห้อง
เอ้า
มีวีโมอยู่
เพื่อ เราอยากปั่น
มีวีโมอยู่
เอาพี่แป้งจะได้ตัว ไหน
เออมันมาเร็วเร็วปั่นสิวะปั่นสิวะปั่นสิวะ
I'm going to rape you!
เอาไปแค่นี้
ได้ได้ได้เอาไปเลย
นี่ ไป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 
หยุดหยุด stop
มานี่เอามานี่
เฮ้ย
โอ้ยไอ้ใบนี่นี่ ขออนุญาตแอบ
มา
ขออนุญาตนะจ๊ะ
หาเล่นเล่น เล่นบ้าอะไร
ไปปั่น ไป
คุณเล่นบ้าอะไรเนี่ย ใช้ไปมันก็หายไปอ่ะเอาเป็นเอากินอันนี้เพื่ออยู่รอดดีกว่าประทังชีวิต เอ๊ะ
เอาเบสซี่
เฮ้ยเจอ ไหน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 
อยู่นั่นน่ะเมื่อกี้
เฮ้ย
เราเห็นอยู่
โน
กับเลโซแอนด์เดโซ
แดสเซลกับแดสเซลเหมือนจะมี Bassie
เบส
เฮ้ยสวัสดีครับผมขอตุ๊กตาอันหนึ่งครับ ตุ๊กตาบ้านแกบ้านแป๊กแกดิ โอเคแป๊บนึง เฮ้ย
Later.
นี่ปะ ครบแล้วใช่ไหม
ใช่
ดีเลยงั้นเดี๋ยวขอคิวตัวเองดีกว่า
ไม่รู้ ใช่ใช่เราต้องการทีวีมานี่เลย
โอเค โดนตกหันเลย
ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
โอเคดูเหมือนว่าผมจะได้ Bassie ทั้งหมด 28% แล้วฮะเฮ้ยแต่
ของเราสิ
เราเมื่อวานเราเจอ เขาเรียกว่าอะไร เราเจอตั้งแต่ชั้น5แต่ save ไฟล์แต่วิดีโอมันพัง เอ้ยรอบนี้ชั้น5มันมาอีกแล้วเอาล่ะทุกคนฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้ฮะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบเกมนี้เลยกดไลค์กดแชร์กด sub ฮะสำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ Goodbye see you again next video.
Get out the way, get out the way, get out the way. Get out the way, get out the way, get out the way. You know you better pick up that jar. All my enemies getting
Get out the way, get out the way, get out the way.